ครับ วันนี้มาหลังบ้านสักหน่อยฮะ มาหาของไปขาย แม่น้องอาร์มเก็บ มะเขืออยู่ ก็จะมาหาอะไรไปเสริมบ้างฮะ เป็นบอนครับบอน ปลาบอน ปลาบอนหลังบ้านครับ ปลูกไปเยอะมากนี่ นี่ ต้นอ่อนก็ยังพอมี เดี๋ยว เดี๋ยวตัดเป็นมัดๆไปขาย มีลูกมีมีลูกค้าถามหาอยู่ครับบอนไม่ค่อยมีขายครับตามตลาดนัดเนี่ย ปลูกไว้เยอะบอนนี่ ปลูกไว้ เป็นสองปีแล้ว นั้นไปไปขอเขามาสองสามต้น เอามาเสียบเสียบไว้ข้างๆบ่อเนี่ย เยอะมากครับ เดี๋ยว ตัด มัดไปขาย ว่ามีอะไรพอขายได้ไหมครับวันนี้ หลังบ้านนี้มีแต่ของขายได้ทั้งนั้นนะฮะ เนี่ย ป่าบอนขึ้นเยอะฮะ อันนี้อันนี้เหมือนกันครับ ขานี่ ขานี่ก็เยอะ เดี๋ยวขุด ไปถามที่ตลาดมาแล้ว เขาให้โลละแปดบาทเนี่ย เดี๋ยวต้องขุดให้หมดเลยฮะ เพราะมันเยอะฮะให้มันขึ้นใหม่ ขาเนี่ย จะขุดเอาอ่อนๆไปเขาให้โลละแปดบาทฮะก็ ก็ราคาดีเหมือนกันนะ หาดูว่าเอาไปอะไรไปขายเสริมได้บ้างฮะไม่ต้องน้องอาร์มเก็บอันนี้อยู่ ตะไคร้ก็มีเยอะตะไคร้ก็หลายต้นเหมือนกัน แล้วก็ เดี๋ยวเอาไป ขายตลาด นี่มีต้นขนุนนะต้นขนุน นี่เผาขึ้นเองนะครับกะเพรานี่ขึ้นเองสวยมากครับ ไม่ค่อยได้ปลูกครับกะเพรา เม็ดร่วงๆมันขึ้นเอง หลังบ้านนี้ ปลูกทุกอย่างฮะผสมผสานกันไปหมดเลยครับ นี่ต้นต้นขนุนก็ พอได้ฮะสองต้น ไปซื้อซื้อเขามากิน เม็ดมันก็มาเสียบๆไว้ ขึ้นเฉยเลยฮะ <laughs> ขนุนหวานมากฮะขนุนนี่ถ้าโตนี่ แจ๋วเลยฮะ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับมะพร้าวน้ำหอม ซื้อมาสิบต้น รอดอยู่แปดต้นนะ ไปซื้อมาใหม่พ่อค้าบอกว่า ปลูกไม่ยากมะพร้าวน้ำหอม สองสามปีก็ได้กินลูกแล้วครับผม <laughs> อันนี้สี่ปีแล้ว <laughs> ยังยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่ได้กินลูกกันเลย <laughs> มะพร้าวน้ำหอม หรือดินไม่ให้ก็ไม่รู้ฮะ เพราะปลูกทางนู้นนะเขาจะไอ้นั่นฮะ เขาจะชักล่องน้ำกัน อันนี้เราเราปลูกธรรมชาติ หลังบ้านที่มันว่างก็เลยมาปลูกปลูกไปเผื่อได้กินลูกบ้าง แต่นี่เกินมาเป็นปีแล้วยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้กินลูกเลย อืม ดินไม่ให้ส่วนมากเขาจะปลูกทางนู้นนะสมุทรสงครามแม่กลอง <laughs> เออ ได้นะฮะสองอย่างเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูมะนาวมะนาว มะนาวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บฮะดกมากครับมะนาวนี่ มะนาวแป้น นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลูกเท่านี้นี่ลูกเท่านี้เดี๋ยวเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเก็บ ไปได้สัก คงจะได้หลายถุงนะพมดกมากครับ มะนาวตอนนี้ดกมาก กินไม่ทันเลยครับ เดี๋ยวเก็บเอาไปขายบ้าง ทีแรกว่าจะปลูกไว้กินฮะ ปกติมันดกมันดกซะเหลือเกินฮะมันดกมากเลยฮะนู่นฮะ ข้างล่างนู่นร่วงก็เต็มเลยครับ เออ ก็ดีฮะเหลือจากกินก็เอาไปขายบ้างนะ เอาไปขายเสริมกับมะเขือนี่แม่น้องอาร์มแม่น้องอาร์มเก็บมะเขือเยอะ มะนาวนี่ <laughs> กำลังออกดอกก็ ไม่ให้ที่ว่างครับหลังบ้านนี้ ปลูก ทุกอย่างเลยครับ มะนาว ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้กระเจี๊ยบ บอกไม่ต้องการมาเก็บกระเจี๊ยบด้วยเขาบอกไม่เอาอ่ะคันบอก สงสัยผมต้องลงมือเก็บเองนะฮะกระเจี๊ยบนี่เพราะมันคันจริงครับใบกระเจี๊ยบนี่ ใบกระเจี๊ยบนี่มันคัน เดินเดินเดินผ่านนี่หืมคันเลยกระเจี๊ยบนี่ออกเยอะเลยครับกระเจี๊ยบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนะเดี๋ยวผมต้องลงมือเองฮะ นู่นเขาเก็บอันนั้นอยู่ เก็บมะเขืออยู่ <laughs> เอา เดี๋ยวแพะออกมากินอะ เฮ้ย แพะ ไป เดี๋ยวแพะมา ขย่ำผักหมด เก็บสวยงาม นี่มะเขือมะเขือตัวเล็ก เก็บได้หมดแล้วครับ เก็บได้หมดแล้ว มะเขือ ได้ฮะของเอาไปขายเสริมสองสามอย่างครับ ได้บอลได้ ไอ้นี่เดี๋ยวไปส่งเขาสายๆขุดไปส่งเขาไอ้ ขา ขาอ่อนอ่ะ ไม่ต้องการไปถาม ที่ตลาดมาเขาว่าให้โลละแปดบาท เดี๋ยวทำการขุดเช้าๆนี้ แล้วก็ บอล บอลเดี๋ยว เดี๋ยวตัดนะ เดี๋ยวตัดไป ขายตลาดนัด เอาเป็นมัดมัดละยี่สิบบาทนะบอลนะเคยตัดไปครั้งหนึ่งแล้วบอลนะ งามมากบอล แตกหน่อแตกกอออกมา มะนาวนี่ก็เยอะ นี่ฮะ เขือตอแหล ดกฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยแม่น้องอาร์มเก็บสักหน่อยฮะ น้องเขาเก็บเก็บมะเขือเปราะอยู่ทางนู้น งามมากฮะดูดิ นี่ต้นเดียวนะนี่นี่ต้นเดียวนี่ โอ้ ดูต้นเดียวอะ ผมปลูกอยู่ ประมาณสามสี่ร้อยต้นนะ มะเขือตอแหลนี่ นี่เกษตรหลังบ้านครับ ปลูกทุกอย่างครับ เวลาว่างเวลาว่างก็ เข้ามาหาดูว่ามีอะไรพอขายได้บ้างก็จะเก็บไปขายครับ มะนาวนี่ แน่ๆ พอเยอะซะเหลือเกินครับ แต่มองไม่ค่อยเห็นลูกฮะใบมันเยอะไม่ได้ไม่ได้เอาใบออก เขาบอกว่าต้องต้องต้องเลาะใบออกนะ เลาะใบออกออกบ้างอย่าให้ใบมันมันมันเยอะฮะ มันให้มันเหลือแต่ลูกมันจะได้ลูกดกๆกว่านี้อีกฮะ นี่มองไม่ค่อยเห็นลูกเลยถ้ามองไม่ดีไม่ค่อยเห็นลูกฮะแต่ลูกดกมากครับ นู่น ข้างในอะ ร่วงก็เยอะฮะ คงจะได้หลาย ได้หลายลูกฮะเยอะ มีหลายต้น โอเคนี้เกษตรหลังบ้านครับ ปลูกทุกอย่างฮะผสมผสานกันหมดครับ อะไรที่พอมัน ขายได้ ได้เงินได้ทองก็ปลูกทุกอย่างครับ มันจะเหนื่อยช่วงหน้าแล้งฮะเพราะต้องรดน้ำเอง แต่พอเข้าหน้าฝนแล้วก็สบายครับ เดี๋ยว ต้องลงมือเก็บกระเจี๊ยบแล้ว แค่นี้ครับ นี่ก็กะเพรางามซะเหลือเกินครับกะเพรา <laughs> นี่ <laughs> งามมากกะเพรานี่ ไม่ได้ปลูกนะกะเพรานี่ขึ้นเอง อันนี้ต้นหนึ่ง เอาข้างข้างบ้านเลย เม็ดร่วงตรงไหนขึ้นตรงนั้นกะเพรานี่